สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมอาจารย์สงบ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่พื้นที่แห่งการใคร่ครวญและสร้างแรงบันดาลใจในวันนี้ครับ ชีวิตของเราทุกคนนั้นเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง บางครั้งก็ราบรื่น บางครั้งก็มีอุปสรรคให้ต้องก้าวผ่าน และบ่อยครั้งเหลือเกิน ที่เรามักจะรู้สึกว่า อยากจะเริ่มใหม่ อยากจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิต แต่แล้วเราก็มักจะติดกับดักของการรอคอย รอคอยปีใหม่ รอคอยวันจันทร์ รอคอยโอกาสพิเศษ รอคอยแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ หรือแม้กระทั่ง รอคอยให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเสียก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเริ่มต้นใหม่นั้นไม่จำเป็นต้องรออะไรเลยครับ ไม่ต้องรอปีใหม่ ไม่ต้องรอวันเกิด ไม่ต้องรอให้ดวงดาวเรียงตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา นั่นคือโอกาสใหม่ โอกาสที่เราจะเลือกที่จะเป็นคนใหม่ เลือกที่จะทำสิ่งใหม่ เลือกที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดเมื่อวาน และเลือกที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเสมอ หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ จึงเกี่ยวกับพลังของการเริ่มใหม่ได้ทุกวันครับ เราจะมาสำรวจกันว่าทำไมเราถึงไม่ควรรอคอยโอกาสพิเศษทำไมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ จึงทรงพลังมหาศาลทำไมเราถึงต้องให้อภัยความล้มเหลวในอดีต และสุดท้ายทำไมความหวังจึงการเลือกที่เราจะเดินหน้าต่อไป ผมเชื่อว่าเรื่องราวและแนวคิดที่เราจะแบ่งปันกันในวันนี้ จะเป็นเหมือนพลังเล็กๆ ที่ช่วยจุดประกายให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ค้นพบศักยภาพในการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปพบเจอกับอะไรก็ตาม ขอให้ทุกท่านเปิดใจรับฟังนะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยครับ เริ่มใหม่ได้ทุกวัน ไม่ต้องรอปีใหม่หรือโอกาสพิเศษ ลองนึกภาพดูนะครับว่า ในแต่ละปีเมื่อเราเข้าใกล้ช่วงสิ้นปี เรามักจะตั้งปณิธานอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง ปีหน้าฉันจะผอมลง ปีหน้าฉันจะเก็บเงินให้ได้มากขึ้น ปีหน้าฉันจะอ่านหนังสือให้จบ10เล่ม ปีหน้าฉันจะเลิกนิสัยไม่ดีบางอย่าง แล้วเราก็เฝ้ารอคอยวันที่1มกราคม ด้วยความหวังอันเปี่ยมล้น ราวกับว่าวันที่1มกราคมนั้นมีเวทมนต์บางอย่างที่จะทำให้เราเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เวทมนต์นั้นไม่ได้อยู่ในตัววันที่ครับ เวทมนต์นั้นอยู่ในพลังของการตัดสินใจของเรา และอยู่ในวินาทีที่เราเลือกที่จะลงมือทำต่างหากทำไมเราถึงชอบรอคอยโอกาสพิเศษ ผมคิดว่ามีหลายเหตุผลด้วยกันครับ
ประการแรก อาจเป็นเพราะความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ ที่มาพร้อมกับวันพิเศษเหล่านั้น มันให้ความรู้สึกเหมือนเราได้ล้างกระดานใหม่ ได้ทิ้งความผิดพลาดเก่าๆไว้ข้างหลัง และได้เริ่มต้นบทใหม่ที่สะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ แต่ก็เป็นความรู้สึกที่อาจทำให้เราหลงลืมไปว่า เราสามารถสร้างความรู้สึกนั้นได้ด้วยตัวเองในทุกๆวัน ประการที่ 2 เราอาจจะกลัวความล้มเหลวครับ การรอคอยโอกาสพิเศษทำให้เรามีข้ออ้างที่จะยังไม่ต้องลงมือทำในวันนี้ เพราะถ้าเราเริ่มวันนี้แล้วล้มเหลว พรุ่งนี้เราก็ต้องเริ่มใหม่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเริ่มในวันปีใหม่แล้วล้มเหลว เราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้าค่อยเริ่มใหม่ มันเหมือนการผลักภาระความรับผิดชอบออกไปเรื่อยๆ ประการที่ 3 เราอาจจะมองหาแรงบันดาลใจจากภายนอกครับ การที่คนทั้งโลกเฉลิมฉลองปีใหม่พร้อมกัน การเห็นคนรอบข้างตั้งปณิธานเหมือนกัน มันอาจจะให้พลังและกำลังใจในการเริ่มต้น แต่พลังเหล่านั้นมักจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว หากเราไม่ได้สร้างแรงผลักดันจากภายในตัวเอง ท่านผู้ฟังครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการถึงชีวิตของเราเหมือนกับการเดินทางบนถนนสายยาวๆครับ ถนนสายนี้ไม่ได้มีป้ายบอกทางแค่จุดเริ่มต้นกับเส้นชัยเท่านั้น แต่ในทุกๆก้าวที่เราเดิน ในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา นั่นคือจุดเล็กๆ ของการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ผมเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งครับ ชื่อคุณสมชาย คุณสมชายเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะเป็นนักเขียนมาโดยตลอด เขาบอกผมเสมอว่า อาจารย์ครับ ผมอยากเขียนหนังสือมากเลย แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ผมก็แนะนำให้เขาลองเขียนวันละหน้าก็ได้ เขียนอะไรก็ได้ที่อยากเขียน แต่คุณสมชายก็จะตอบกลับมาว่า อาจารย์ครับ ผมรอให้ถึงช่วงหยุดยาวก่อนดีกว่าครับ จะได้มีเวลาโฟกัสเต็มที่ หรือไม่ก็ อาจารย์ครับ ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยครับ เดี๋ยวไว้รอโปรเจกต์นี้เสร็จก่อน ผมจะเริ่มจริงจังแน่นอน เวลาผ่านไปเป็นปีครับ โปรเจกต์แล้วโปรเจกต์เล่าก็เข้ามาในชีวิตคุณสมชาย แต่หนังสือที่เขาฝันอยากจะเขียนก็ยังคงเป็นแค่ความฝัน จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณสมชายมาหาผมด้วยสีหน้าหงอยๆ เขาบอกว่า อาจารย์ครับ ผมรู้สึกแย่มากเลย ผมอายุจะ 40 แล้ว แต่ความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนก็ยังไม่เคยเริ่มต้นเลยสักที ผมมองหน้าคุณสมชายแล้วยิ้มให้ครับ ผมบอกเขาว่า สมชายเอ๋ย วันนี้แหละคือวันปีใหม่ของนาย วันนี้แหละคือโอกาสพิเศษที่สุดแล้ว คุณสมชายทำหน้างงๆ ผมจึงอธิบายให้เขาฟังว่า นายไม่ต้องรอให้ปฏิทินเปลี่ยนหน้า ไม่ต้องรอให้โลกหมุนไปครบหนึ่งรอบหรอกนะ เพราะในทุกๆเช้าที่นายตื่นขึ้นมา นั่นคือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของนายเสมอ นายมีโอกาสที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ที่นายอยากทำในวันนี้ ผมแนะนำให้คุณสมชายลองเปลี่ยนวิธีคิดครับ แทนที่จะมองว่าฉันต้องเขียนหนังสือให้จบ ให้ลองคิดใหม่ว่า วันนี้ฉันจะเขียนอะไรสักอย่าง อาจจะแค่หนึ่งย่อหน้า อาจจะแค่หนึ่งประโยค หรืออาจจะแค่บันทึกความคิดบางอย่างที่ผุดขึ้นมาในหัว คุณสมชายตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำของผมครับ เขากลับไปที่บ้านแล้วก็เริ่มเขียน เขายังคงทำงานประจำ แต่ในทุกๆเย็นหลังเลิกงาน หรือแม้กระทั่งในช่วงพักกลางวัน เขาก็จะสละเวลาเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเขียนอะไรบางอย่างลงไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้น บทกวี หรือแม้กระทั่งบันทึกประจำวัน แรก ๆ มันก็ยากครับ บางวันก็เขียนไม่ออก บางวันก็รู้สึกท้อแท้ แต่คุณสมชายก็พยายามบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร วันนี้เขียนไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ เขาไม่ได้รอให้ถึงวันจันทร์หน้าหรือเดือนหน้า เขาอนุญาตให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกๆวัน ผ่านไป1 ปีครับ คุณสมชายกลับมาหาผมอีกครั้ง คราวนี้สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เขาไม่ได้มาเพื่อบอกว่าเขาเขียนหนังสือจบแล้วนะครับ แต่เขามาพร้อมกับสมุดบันทึกเล่มหนาหลายเล่ม ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ความคิดและตัวอักษรที่เขาเขียนด้วยตัวเองในทุกๆวัน เขาบอกผมว่า อาจารย์ครับ ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เป็นนักเขียนจริง ๆ แต่ผมรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ทำในสิ่งที่ผมรักในทุกๆวัน ผมไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วครับ เรื่องราวของคุณสมชายสอนให้เราเห็นว่าการเริ่มต้นใหม่นั้นเป็นเรื่องของการตัดสินใจครับ มันไม่เกี่ยวกับวันเดือนปี ไม่เกี่ยวกับฤกษ์ยาม ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่มันเกี่ยวกับวินาทีที่เราเลือกที่จะลงมือทำ เลือกที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง และเลือกที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ในทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา พระอาทิตย์ดวงเดิมก็ขึ้นมาทักทายเราอีกครั้ง โลกใบนี้ไม่ได้สิ้นสุดลงเมื่อวาน และเราก็ไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นคนเดิมกับเมื่อวานเสมอไปครับ เรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่จะเรียนรู้ มีโอกาสที่จะเติบโต และมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพียงแค่เราเลือกที่จะรับโอกาสนั้นไว้ในมือครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า การเริ่มต้นใหม่นั้นทำได้ทุกวัน ไม่ต้องรอโอกาสพิเศษใด ๆ ประเด็นต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือ นิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตครับ บ่อยครั้งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ เรามักจะตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และท้าทายมาก ซึ่งการตั้งเป้าหมายใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่บางครั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป ก็อาจทำให้เรารู้สึกท่วมท้น และท้อแท้ได้ง่าย ๆ ครับ เช่น ถ้าเราอยากจะผอมลง 20 กิโลกรัมภายใน 3 เดือน หรืออยากจะเก็บเงินให้ได้ 1 ล้านบาทภายใน 1 ปี เป้าหมายเหล่านี้อาจจะฟังดูดี มีแรงบันดาลใจ แต่ถ้าเราไม่มีแผนการที่ชัดเจน หรือถ้าเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพร้อมกันในคราวเดียว โอกาสที่จะล้มเหลวก็มีสูงมาก แนวคิดของนิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตนั้น ตรงกันข้ามกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ มันคือการที่เราเลือกที่จะลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งสิ่งเล็กๆ เหล่านั้นค่อยๆ สะสมและสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินคาดคิด ผมเชื่อในพลังของ Compound Effect หรือผลรวมทบต้นครับ เหมือนกับการลงทุนในหุ้นเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผลกำไรเล็กๆ เหล่านั้นก็จะสะสมทบต้นจนกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในทุกๆวัน จะส่งผลสะสมไปเรื่อยๆ และท้ายที่สุดมันจะกำหนดทิศทางชีวิตของเรา ลองนึกภาพดูนะครับว่า ถ้าคุณอ่านหนังสือวันละ10หน้า ใน 1 ปี คุณจะอ่านได้ 3,650 หน้า ซึ่งเทียบเท่ากับหนังสือประมาณ 10-12 เล่มเลยทีเดียว นี่คือพลังของนิสัยเล็กๆ ครับ ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานของผมคนหนึ่งครับ ชื่อคุณสมศรี คุณสมศรีเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก เธอมีปัญหาเรื่องการผัดวันประกันพรุ่ง เธออยากจะเขียนบล็อก อยากจะถ่ายรูปสวยๆ ลงโซเชียลมีเดีย แต่ก็มักจะบอกว่า ไม่มีเวลา รอให้มีแรงบันดาลใจก่อน ผมแนะนำให้คุณสมศรีลองทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ครับ เช่น วันนี้ลองเขียนแค่หนึ่งย่อหน้า วันนี้ลองถ่ายรูปเล่นๆ แค่หนึ่งรูป วันนี้ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่สนใจแค่ 5 นาที คุณสมศรีลองทำตามครับ แรกๆ เธอก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย แค่หนึ่งย่อหน้า แค่หนึ่งรูป มันจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ผมก็บอกเธอว่า ขอแค่ทำไปเรื่อยๆ นะสมศรี อย่าเพิ่งตัดสินผลลัพธ์ในวันนี้ ผ่านไป 2-3 เดือน คุณสมศรีเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงครับหนึ่งย่อหน้าที่เขียนในแต่ละวัน เริ่มกลายเป็นบทความสั้นๆ หนึ่งรูปที่ถ่ายเล่นๆ เริ่มกลายเป็นภาพถ่ายที่มีองค์ประกอบสวยงาม เธอเริ่มสนุกกับการทำสิ่งเล็กๆ เหล่านั้น และที่สำคัญที่สุดคือ เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ทำสิ่งเหล่านั้นจริง ๆ จากคนที่บอกว่าอยากเป็นนักเขียนบล็อก เธอกลายเป็นคนที่เขียนบล็อก จากคนที่บอกว่าอยากเป็นช่างภาพ เธอกลายเป็นคนที่ถ่ายภาพ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ไม่ได้แค่สร้างผลงาน แต่ยังเปลี่ยนตัวตนของเธอด้วยครับ นี่คือหัวใจสำคัญของนิสัยเล็กๆ ครับ มันไม่ใช่แค่การทำสิ่งต่างๆ แต่คือการค่อยๆ สร้างตัวตนใหม่ที่เราอยากจะเป็น แล้วเราจะเริ่มต้นสร้างนิสัยเล็กๆ เหล่านี้ได้อย่างไร ผมมีคำแนะนำง่ายๆ ครับ 1. เริ่มให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าอยากออกกำลังกายไม่ต้องตั้งเป้าว่าต้องวิ่ง 10 กิโลเมตร ให้เริ่มที่ใส่รองเท้าวิ่ง หรือเดินรอบบ้าน 5 นาทีก็พอครับ ถ้าอยากอ่านหนังสือให้เริ่มที่อ่านหนึ่งหน้า หรืออ่านหนึ่งย่อหน้า 2. ให้ง่ายเข้าไว้ ยิ่งง่ายเท่าไหร่ โอกาสที่จะทำก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ลองจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการสร้างนิสัย เช่น วางหนังสือไว้ข้างเตียง วางรองเท้าวิ่งไว้หน้าประตูบ้าน 3. เชื่อมโยงกับนิสัยเดิม ลองใช้เทคนิค habit stacking คือการเชื่อมโยงนิสัยใหม่เข้ากับนิสัยเดิมที่เราทำอยู่แล้ว เช่น หลังจากแปรงฟัน ฉันจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้า หลังจากดื่มกาแฟตอนเช้า ฉันจะเขียนบันทึก 5 นาที 4. ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ เมื่อทำได้ให้รู้สึกดีกับตัวเอง อาจจะแค่บอกตัวเองว่าเก่งมาก หรือให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ทำลายเป้าหมายหลัก
5. อย่าตำหนิตัวเองเมื่อพลาดครับ เราทุกคนย่อมมีวันที่พลาดบ้าง ไม่ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้ แต่แทนที่จะตำหนิตัวเอง ให้ให้อภัยตัวเอง แล้วบอกว่า ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ ซึ่งเชื่อมโยงกับประเด็นต่อไปที่เราจะพูดถึงครับ นิสัยเล็กๆ เหล่านี้อาจจะดูไม่สำคัญในแต่ละวัน แต่มันคือรากฐานที่มั่นคง ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราครับ อย่าดูถูกพลังของการกระทำที่สม่ำเสมอ เพราะสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆกันในทุกๆวัน คือสิ่งที่จะปั้นแต่งชีวิตของเราให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการในระยะยาวครับ เมื่อเราพูดถึงการเริ่มต้นใหม่ และการสร้างนิสัยเล็กๆ น้อยๆ แน่นอนว่าระหว่างทางเราย่อมต้องพบเจอกับความผิดพลาด และความล้มเหลวเป็นธรรมดา และนี่คือประเด็นสำคัญถัดไปของเราครับ ให้อภัยความล้มเหลวแล้วเริ่มใหม่ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยทำผิดพลาด ไม่มีใครที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จไปเสียทุกอย่าง ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของชีวิตมนุษย์ครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการล้มเหลว คือวิธีที่เราจัดการกับความล้มเหลวนั้นต่างหาก บ่อยครั้งที่เราจมอยู่กับความรู้สึกผิด ความรู้สึกละอายใจ หรือความเสียใจเมื่อเราทำผิดพลาด เรามักจะตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง ฉันมันแย่จริงๆ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย ฉันไม่คู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ วงจรคิดแบบนี้จะฉุดรั้งเราไว้ ทำให้เราไม่กล้าที่จะลองใหม่ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง เพราะเรากลัวที่จะผิดพลาดซ้ำรอยเดิม การให้อภัยตัวเองจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการก้าวข้ามความล้มเหลวครับ การให้อภัยตัวเองไม่ได้หมายความว่า เรายอมรับว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้อง หรือเราไม่สนใจผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น แต่มันหมายถึงการที่เรายอมรับว่า ฉันก็แค่คนคนหนึ่งที่ทำผิดพลาดได้ เรายอมรับความผิดพลาดนั้น เรียนรู้จากมัน และอนุญาตให้ตัวเองก้าวเดินต่อไป ผมเคยมีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนี้ครับ สมัยหนุ่มๆ ผมเคยลงทุนในธุรกิจหนึ่ง ที่ผมคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ผมทุ่มเททั้งเงินเก็บและเวลาทั้งหมดไปกับมัน แต่สุดท้ายธุรกิจนั้นก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ผมสูญเสียเงินไปจำนวนมาก และรู้สึกผิดหวังในตัวเองอย่างรุนแรง ผมโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าผมไม่ฉลาดพอ ผมไม่มีวิสัยทัศน์ ผมไม่คู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่มืดมิดในชีวิตของผมเลยครับ ผมไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ผมกลัวความล้มเหลว ผมกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุด ผมกลัวการที่จะต้องเผชิญหน้ากับความผิดหวังในตัวเองอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้คุยกับอาจารย์ที่ผมเคารพท่านหนึ่ง
ท่านฟังเรื่องราวของผมอย่างใจเย็น แล้วท่านก็พูดขึ้นมาประโยคหนึ่งที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ท่านบอกว่า สงบเอ้ย ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะ สิ่งสำคัญคือเราจะเรียนรู้อะไรจากมันต่างหาก และที่สำคัญกว่านั้น คือเราจะให้อภัยตัวเองได้ไหม คำพูดของท่านอาจารย์ทำให้ผมฉุกคิดครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าการให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ผมคิดว่าการโทษตัวเองจะทำให้ผมเข็ดหลาบและไม่ทำผิดซ้ำอีก แต่จริงๆ แล้วมันกลับทำให้ผมจมดิ่งลงไปมากกว่าเดิม ผมเริ่มฝึกที่จะให้อภัยตัวเองครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในตอนแรก ผมต้องยอมรับความรู้สึกผิดและความเสียใจที่เกิดขึ้น แต่นอกเหนือจากนั้น ผมก็พยายามมองหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในความล้มเหลวนั้น ผมเริ่มถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้ ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะทำอะไรแตกต่างออกไป อะไรคือสิ่งที่ฉันสามารถควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ การตั้งคำถามเหล่านี้ช่วยให้ผมเปลี่ยนมุมมองจาก ฉันมันล้มเหลว ไปสู่ ฉันได้เรียนรู้ และเมื่อผมสามารถมองเห็นบทเรียนได้ ผมก็เริ่มที่จะปล่อยวางความรู้สึกผิดได้มากขึ้น ผมเริ่มให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และอนุญาตให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของผมเลยครับ หลังจากนั้นผมก็เริ่มกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆอีกครั้ง ผมยังคงระมัดระวังมากขึ้น แต่ผมก็ไม่กลัวที่จะล้มเหลวอีกต่อไป เพราะผมรู้ว่าทุกครั้งที่ล้ม ผมจะลุกขึ้นมาเรียนรู้แล้วเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ท่านผู้ฟังครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองพิจารณาถึงความล้มเหลวเหมือนกับข้อมูลครับ มันไม่ใช่การตัดสินว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือไม่เก่ง แต่มันคือข้อมูลที่บอกเราว่า วิธีนี้ไม่ได้ผลนะ ลองวิธีอื่นดูสิ หรือตรงนี้ยังต้องปรับปรุงนะ หากเราสามารถมองความล้มเหลวในฐานะของครูที่สอนบทเรียนอันมีค่า แทนที่จะเป็นศัตรูที่คอยทำลายความมั่นใจของเราได้ ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ แล้วเราจะฝึกให้อภัยความล้มเหลวได้อย่างไร
ยอมรับความรู้สึก อย่าพยายามปราบปรามความรู้สึกผิดหวัง เสียใจหรือโกรธ ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกถึงมัน เรียนรู้จากความผิดพลาด ถามตัวเองอย่างจริงใจว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ อะไรคือสิ่งที่ฉันจะทำต่างออกไปในครั้งหน้า แยกแยะตัวตนออกจากผลลัพธ์ ความผิดพลาดที่เราทำไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนล้มเหลว เราแค่ทำผิดพลาดในบางเรื่องเท่านั้น พูดคุยกับตัวเองด้วยความเมตตา ลองคิดดูว่าถ้าเพื่อนสนิทของคุณทำผิดพลาด คุณจะพูดกับเขาอย่างไร คุณคงไม่ตำหนิเขาอย่างรุนแรงใช่ไหมครับ จงปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตาแบบเดียวกัน 5. ลงมือทำเพื่อแก้ไขถ้าทำได้ หากมีสิ่งใดที่เราสามารถทำเพื่อแก้ไขความผิดพลาดได้ จงลงมือทำ แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้ ก็ให้เรียนรู้แล้วปล่อยวาง 6. เริ่มต้นใหม่ นี่คือหัวใจสำคัญครับ หลังจากที่ได้เรียนรู้และให้อภัยตัวเองแล้ว จงอนุญาตให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ หรือแม้กระทั่งในนาทีถัดไป จำไว้ว่าการให้อภัยความล้มเหลว คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการในอดีต และเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ในอนาคตครับ อย่าให้ความผิดพลาดในอดีตมาฉุดรั้งเราไว้ จากการเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับ เดินทางมาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันครับ นั่นคือ ความหวังคือการเลือกที่จะเดินต่อ ในชีวิตของเรานั้นมีบางช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง หรือหมดกำลังใจอย่างรุนแรง อาจจะเกิดจากความล้มเหลวครั้งใหญ่ การสูญเสียคนที่รัก การเผชิญหน้ากับโรคภัยไข้เจ็บ หรือสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีทางออก ในสถานการณ์เช่นนั้น เป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะยอมแพ้ ปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไปในความมืดมิด และรู้สึกว่าไม่มีทางที่จะก้าวเดินต่อไปได้อีกแล้ว แต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า ความหวังนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หรือเป็นเพียงแค่การรอคอยปาฏิหาริย์ ความหวังที่แท้จริงคือการเลือกครับ มันคือการตัดสินใจที่เราจะเดินต่อข้างหน้า ไม่ว่าสถานการณ์จะดูมืดมิดแค่ไหนก็ตาม
ความหวังไม่ใช่การปฏิเสธความจริงอันโหดร้าย แต่การที่เรายอมรับความจริงนั้น และยังคงเลือกที่จะมองหาความเป็นไปได้ เลือกที่จะเชื่อว่ายังมีสิ่งดีๆ รออยู่ข้างหน้า และเลือกที่จะลงมือทำในสิ่งที่ทำได้ แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ก็ตาม ผมเคยได้ยินเรื่องราวของหญิงชราท่านหนึ่งครับ เธอต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต สามีของเธอจากไปอย่างกระทันหัน และธุรกิจที่พวกเขาสร้างมาด้วยกันก็กำลังจะล้มละลาย เธอเหลือตัวคนเดียวและเต็มไปด้วยหนี้สิน เธอรู้สึกว่าโลกทั้งใบพังทลายลงมา และไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดนั้น เธอเล่าให้ผมฟังว่า เธอคิดจะยอมแพ้หลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ความคิดนั้นผุดขึ้นมาในหัว เธอก็จะนึกถึงคำพูดของสามีที่เคยบอกเธอว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงอย่าหยุดเดินนะ เธอตัดสินใจที่จะเลือกที่จะมีความหวังครับ เธอไม่ได้แกล้งทำเป็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เธออนุญาตให้ตัวเองเสียใจ อนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ แต่หลังจากนั้นเธอก็จะถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้ชีวิตฉันดีขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย เธอเริ่มจากการจัดการกับหนี้สินทีละเล็กละน้อย เธอเริ่มจากการหางานพิเศษทำ เธอเริ่มจากการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เธอสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้น และในทุกๆวันที่เธอตื่นขึ้นมา เธอจะบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเดินต่อไป มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ มีหลายวันที่เธอรู้สึกท้อแท้จนอยากจะล้มเลิก แต่เธอก็ยึดมั่นในการเลือกที่จะเดินต่อ เธอบอกว่า ความหวังของฉันมันไม่ได้มาจากว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แต่มันมาจากการที่ฉันตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ และฉันจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อก้าวผ่านมันไปให้ได้ หลายปีผ่านไป หญิงชราท่านนั้นไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่เธอก็สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตมาได้ เธอสามารถปลดหนี้สินได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้ค้นพบความเข้มแข็งภายในตัวเองที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เธอได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างมากมาย เรื่องราวของเธอสอนให้เราเห็นว่า ความหวังนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือการกระทำครับ มันคือการที่เราตัดสินใจที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งเมื่อล้มลง มันคือการที่เราตัดสินใจที่จะมองหาแสงสว่างในความมืดมิด และมันคือการที่เราตัดสินใจที่จะก้าวเดินต่อไป แม้ว่าจะไม่รู้ว่าปลายทางจะอยู่ตรงไหนก็ตาม
ในยามที่เราเผชิญหน้ากับความยากลำบาก เรามักจะรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย แต่จริงๆ แล้วมีสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้เสมอ นั่นคือการเลือกของเราครับ เราเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างไร เราเลือกที่จะมองโลกอย่างไร และเราเลือกที่จะเดินต่อหรือไม่ แล้วเราจะรักษาและสร้างความหวังได้อย่างไร ในยามที่เราท้อแท้ 1. ยอมรับความเป็นจริง อย่าปฏิเสธความรู้สึกแย่ ๆ ที่เกิดขึ้น ยอมรับว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิต 2. โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ ในทุกสถานการณ์ย่อมมีบางสิ่งที่เราควบคุมได้ และบางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ จงโฟกัสไปที่สิ่งที่เราควบคุมได้ และลงมือทำในส่วนนั้น 3. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เมื่อรู้สึกท่วมท้น ให้แบ่งเป้าหมายออกเป็นส่วนเล็กๆ และทำทีละก้าว การทำสำเร็จแม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็จะสร้างความรู้สึกของความสำเร็จ และจุดประกายความหวังได้ 4. เชื่อมโยงกับผู้อื่น การพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ การขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การได้ยินเรื่องราวของผู้อื่น ที่เคยผ่านพ้นความยากลำบากมาได้ ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความหวังได้ 5. ดูแลตัวเอง การกินอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกาย ล้วนส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราอย่างมาก 6. ระลึกถึงความสำเร็จในอดีต ลองนึกย้อนไปถึงช่วงเวลาที่คุณเคยผ่านพ้นความยากลำบากมาได้ คุณเคยเข้มแข็งแค่ไหนในตอนนั้น และคุณก็เข้มแข็งได้อีกครั้ง 7. ฝึกฝนการมองโลกในแง่ดี ไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่อปัญหา แต่การพยายามมองหาด้านดีๆ ในทุกสถานการณ์ หรือมองหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ 8. เลือกที่จะเดินต่อ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดครับ ในทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา จงตัดสินใจที่จะเดินต่อข้างหน้า ไม่ว่าจะด้วยก้าวเล็กๆ หรือก้าวใหญ่ ๆ ก็ตาม ความหวังไม่ใช่แค่ความปรารถนาที่ให้สิ่งต่างๆ ดีขึ้น แต่มันคือการตัดสินใจที่แน่วแน่ว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สิ่งต่างๆ ดีขึ้นครับ มันคือพลังที่ขับเคลื่อนเราให้ก้าวผ่านความมืดมิด และออกไปพบกับแสงสว่างในวันพรุ่งนี้ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการสนทนาในวันนี้แล้ว ผมหวังว่าเรื่องราวและแนวคิดที่เราได้แบ่งปันกันไป จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกัน ผมขอสรุปใจความสำคัญที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้อีกครั้งนะครับ ประการแรก เริ่มใหม่ได้ทุกวัน ไม่ต้องรอปีใหม่หรือโอกาสพิเศษ จงอย่ารอคอยให้ถึงวันพิเศษ หรือสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบ เพราะทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา นั่นคือโอกาสใหม่ โอกาสที่เราจะเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ เลือกที่จะแก้ไข และเลือกที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเสมอ พลังของการเริ่มต้นใหม่นั้นอยู่ในตัวเรา ไม่ใช่อยู่ในปฏิทินครับ ประการที่สอนนิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิต อย่าดูถูกพลังของการกระทำที่เล็กน้อยแต่สม่ำเสมอครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต มักจะเริ่มต้นจากการสร้างนิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆกันในทุกๆวัน
สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆสะสม และสร้างผลลัพธ์ที่เกินคาดคิด และที่สำคัญที่สุด มันจะช่วยปั้นแต่งตัวตนใหม่ที่เราอยากจะเป็น ประการที่ 3 ให้อภัยความล้มเหลวแล้วเริ่มใหม่ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของชีวิตครับ จงเรียนรู้จากความผิดพลาด มองมันเป็นข้อมูล ไม่ใช่การตัดสินตัวตน และที่สำคัญที่สุดคือ จงให้อภัยตัวเอง ปล่อยวางความรู้สึกผิด และอนุญาตให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การให้อภัยตัวเองคือการปลดปล่อยเราจากอดีต เพื่อให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ และประการสุดท้าย ความหวังคือการเลือกที่จะเดินต่อ ในยามที่เราเผชิญหน้ากับความยากลำบาก